สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกมาชวนทำเซรั่มค่ะ แก้จุดด่างดำฝ้ากระนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเตรียมในส่วนของฟักข้าวกันก่อนค่ะ เราผ่าออกตรงกลางนะคะ เอาเม็ดที่อยู่ด้านในออกนะคะ ซึ่งเราจะใช้นะคะ เยื่อนะคะจากฟักข้าวมาทำกันนะคะ ได้ในลักษณะ อย่างนี้แล้วนะคะ เราเอา มาคั้นนะคะ นี่ในลักษณะอย่างนี้บี้ บี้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 คั้นนะคะ เราจะได้เยื่อฟักข้าวอยู่ที่ประมาณ 500 กรัมนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราใส่น้ำมันดอกทานตะวันไปอีก 100 กรัมค่ะ มะพร้าวอีก 400 กรัมนะคะ เอาไปตุ๋นค่ะ จนเยื่อฟักข้าวเป็นลักษณะอย่างนี้เราจะได้น้ำมันนะคะ เป็นสีแดงๆ อย่างนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เรามาเริ่มทำในขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เราจะใช้เจลว่านหางจระเข้นะคะ อยู่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ และตามด้วยน้ำมันฟักข้าวนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเซรั่มฟักข้าวแบบเข้มข้นนะคะ จะช่วยนะคะในเรื่องของจุดด่างดำได้ค่ะ ซึ่งแนะนำนะคะให้เพื่อนๆนะคะ ใช้กับผิวหน้านะคะ ไม่ว่าจะผิวหน้าในตอนกลางวันหรือกลางคืนค่ะ จะเห็นความกระจ่างใสนะคะของใบหน้าภายใน 7 วันค่ะ และความเรียบเนียนของใบหน้าค่ะ รับรองจุดด่างดำสิวฝ้ากระช่วยได้แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี